อ่าถ้าหากว่ามีเหตุการณ์นะคะ สมมุตินะคะเดินเดินเดินทางไกลแล้วก็เปิดเกิดนะคะ มีคนเป็นลมนะคะอ่าเมื่อมีคนเป็นลมเนี่ยนะคะถ้าหากว่า
แผ่นดินสะเทือนกันทีเดียว
อ่ามีไทยมุงนะคะแขกมุงไทยมุงไล่ให้หมดก่อนนะคะ ออกไปก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามนะคะอ่า ถอดนะคะถอด อะไรที่กั้นทางหายใจนะคะ อย่างเช่นแมสนะคะ หรือว่าผ้าผูกคอนะคะ ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะดูตรงบริเวณ เสื้อชั้นในนะคะ หรือว่าสเตย์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็พยายามกดนะคะ เพื่อให้เขาหายใจได้สะดวกนะคะ อ่าทีนี้ก็มียาดมยาหมองอะไรนะคะอ่าให้เขาพยายามนะคะหายใจ อ่าให้ให้สะดวกให้คล่องนะคะอ่าแล้วก็ อ่าพัด อ่านะคะ อ่าพัด ปฏิบัติพัดวีนะคะ อ่า อ่าอันนี้เป็นหนักนะคะ ถ้าหากว่าเกิดอาการชักชักไหมคะ อ่ายังไม่ชัก อ่าโอเคนะคะ เมื่อมีอาการดีขึ้นนะคะ สมมติว่าถ้าเขาเขามีอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็อาอาจจะให้เขาหยุดการเดินทางไกลไว้ก่อน อย่าทำแผนนะคะพรุ่งนี้นะคะก็อาจจะหารถอะไรเนี่ยนะคะอ่ามาปฐมพยาบาลที่อาจจะให้มาพักผ่อนอะไร ที่ที่ที่ศูนย์ก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ
หายแล้วนะ
หายเลยดีมากปฐมพยาบาลดีมากเลยค่ะ